โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซวยแต่เช้าเลย เฮ้ย มื้อนี้ <coughs> อีนาง <coughs> ตั้งนาฬิกาปลุกแม่นบ่ ตั้งนาฬิกาปลุกตี 4:50 เพราะว่าจะตื่นเช้ากว่าปกติ แล้วก็สิไปเฮ็ดงานเช้ากว่าปกติ แต่นอนดันเอาแนวอุดหูอุดไว้ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นตื่น เพิ่นต้องตื่นแต่ตี 4 ย้านเพิ่นเฮ็ดเสียงดังให้อีนางตื่นน่ะนะ อาศัยแนวอุดหูไว้ บัดทีนี้พอใส่แนวอุดหูไว้ บ่ตื่น บ่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก ตื่นมา 6 โมง 6 โมง 50 ฟ้าวดีดโตขึ้น รถย้านเขามองบ่เห็นอีนาง ฟ้าวดีดโตขึ้น ย้านไปเฮ็ดงานบ่ทัน บัดทีนี้พอขับรถมาซวยอีก เหยียบรถ เหยียบอิหยังบ่รู้ เหยียบหินหรือเหยียบอิหยังบ่รู้ ยางแตกเลย แตกกลางทางเลย อีนางกำลังสิย่างกลับมาเบิ่งว่าอีนางเหยียบอิหยัง ไสวะ คือบ่เห็นอิหยังวะ บ่แม่นเหยียบเข้าไปในล้อบ่ เหยียบหินนั่นล่ะ เหยียบดังปักบัดหนึ่ง โอ้ย แล้วรถคันอื่นเขาคือบ่เหยียบกันวะ มันอยู่กลางถนนเลยไหมหินน่ะ เออ หายไปไหนแล้วบ่ดูนี่ ยางแตกเลย ไปต่อบ่ได้เลย โอ้ย ซวย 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 ซวยคักซวยแน่ ได้เปลี่ยนล้ออีกพี่น้องเอ้ย เบิดเป็นหมื่นอีก พ่อใหญ่ก็บ่อยู่นำนะ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน หินไปทางใดเหรอดูนี่ บ่สงสัยติดอยู่กับล้อ โอ้ย ยางแตกเลย ตาย ตาย โอ้ย โทรหาพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่บอกว่าให้โทรหาเซอร์วิสว่าซั่น อีนางย้าน อีนางเว้านำเขาบ่รู้เรื่อง ก็เลยต้องรอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กลับมาค่ำนี่ล่ะ เออ พ่อใหญ่กลับมาค่ำนี่ล่ะ อีนางสิจอดรถแอบข้างทาง โอ้ย <laughs> วันนี้มันวันอะไร ตื่นสาย รถยางแตก โอ้ย ห่าปอบมึงเอ้ย ซวยมาก ย่างกลับมาหาหินเด้นี่ หินอันไหนที่นางเหยียบ สงสัยติดไปกับล้อ โอ้ย ดีนะที่มันยังบ่มืดส่ำใด ดีที่วันนี้ตื่นสาย <laughs> ตื่นสายเพราะว่ามันยังไม่มืด <laughs> โอ้ย ตาย ตายห่าเลย เฮ้ย ปกติก็บ่เคยเหยียบอีหยังเด้ เนี่ยแหละขับรถย่างขึ้น มันเป็นเขา เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นหมอขึ้นมา แล้วก็ดีที่มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวส่ำใด โอ้ย โอ้ย จะบ้าตาย โทรให้หมู่มาฮับแล้ว เหยียบดังปัก แล้วก็ได้ยินเสียงฟีด เสียงลม เสียงลมออกแม่นแท้ๆ ล้อวินเตอร์พร้อม เนี่ย โอ้ย คือมาซวยคักซวยแน่ ซวยซ้ำซวยซ้อนแท้ละ เหยียบอีหยังละสู โอ้ย จะบ้าตาย อีนางต้องขับรถแอบข้างทางก่อน ขับแอบฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้ ฝั่งพุ้น ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ขับแอบตรงนี้ ล้อมันสิเข้ามาได้ปะล่ะ โอ้ย เฮ้ย ขับรถแอบข้างทางก่อนพี่น้อง ขับค่อยๆ เอา โอ้ย จะบ้าตาย โอ้ย ไอ้ซ้ำซวยซ้อนพี่น้องเอ้ย วันนี้วันอะไรวะ วันอังคาร เฮ้ย จะบ้าตาย เหยียบหิน เนี่ยอันตราย อันตรายของการขับรถ ขับรถเมืองนอกเมืองนา พอลม มันมีลมแม่นบ่ อย่างถนนใน ถนนนอกเมือง ที่ถนนที่มันเป็นเส้นน้อยๆ จังซี้นะ ตามถนนที่ขึ้นเขา มันนอกจากว่ามันจะคดเลี้ยวเหี่ยวกอแล้ว ขึ้นเขาลงเขาแล้ว ข้างทางมันก็ยังสิมีเขาเนาะ เขาเป็นเขาหินเขาหยังนะ บางทีมันก็จะมีหินถล่มลงมาเอย อิหยังเอย ต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้เอย ที่มันพัดตกลงมา <sighs> เซ็งมากเลย ดีนะนี่ที่ไม่ใช่ว่าเช้ามืด เพราะปกติแล้วอีนางขับรถมาแถวนี้นี่ตี 5 ครึ่ง เพราะว่าจะไปเข้างาน ไปเฮ็ดงาน 6 โมง โอ้โห สุดยอดเลย สวยจริงๆ